สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการสลับที่ของการบวกไปแล้วใช่ไหมคะ การสลับที่ของการบวกจำได้ไหม เอ่อ ไม่ว่าตัวเลขจะสลับที่กันมาก่อนมาหลังแต่ผลรวมก็เท่ากันเสมอนะคะ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนั้น เดี๋ยวเราไปตรวจการบ้านกันก่อนนะคะ จากการบ้านที่คุณครูให้ไว้นะคะ สิ่งที่จะต้องใช้เรียนในวันนี้ก็คือหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเตรียมไว้เลยนะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะอ่ะก่อนที่จะเฉลยการบ้านให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ หน้าที่ หกสิบสอง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ หน้าที่ หกสิบสอง หน้าตาแบบนี้เขาบอกให้ทำอะไรลูก เขาให้ระบายสีในดอกไม้ใช่ไหมคะ ที่ผลบวกเท่ากับจำนวนที่กำหนด จำนวนที่กำหนดก็คือในกระถางดอกไม้นั่นเองนะคะ จำนวนที่กำหนดในกระถางดอกไม้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจำนวนอะไรบ้างที่ผลรวมเท่ากับจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ ค่ะ เริ่มจากข้อแรกเลย จำนวนที่เขากำหนดให้ก็คือจำนวน สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นมีจำนวนอะไรบ้างล่ะที่รวมกันแล้วได้ สี่ อ่ะ คุณครูระบายแล้ว สามบวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ สามบวกหนึ่ง กับ หนึ่งบวกสาม รวมกันได้ สี่ เหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวเลขจะสลับที่กันนะคะ หมายความว่าไม่ว่าตัวเลขอะไรจะมาก่อนหรือมาหลัง แต่เมื่อรวมกันแล้วได้ผลรวมเท่ากันนะคะ อ่ะ ต่อมาดูข้อถัดมานะคะ ตัวเลขที่กำหนดให้คือเลข เจ็ด นะคะ ดังนั้นจำนวนที่รวมกันก็คือ หก กับ หนึ่ง หรือ หนึ่ง กับ หก นั่นเองนะคะ อ่ะ จำนวนถัดมานะคะ จำนวน หก แล้วอะไรรวมกันได้ หก คะ อ่า หนึ่ง กับ ห้า หนึ่ง กับ ห้า แล้วอะไรอีกคะ ห้า กับ หนึ่ง นั่นเอง สลับที่กันแต่ผลรวมเท่ากันนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมานะคะ จำนวนที่กำหนดให้คือ แปด นะคะ ดังนั้นผลรวมก็คือ หก รวมกับ สอง หรือ สอง รวมกับ หก ได้ แปด นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อถัดมา ข้อถัดมานะคะจำนวนที่กำหนดให้คือสิบนะคะดังนั้นจำนวนที่รวมกันได้สิบก็คือสามบวกเจ็ดหรือเจ็ดบวกสามนั่นเองค่ะอ่ะจำนวนถัดมานะคะจำนวนที่กำหนดให้คือเลขเก้านะคะดังนั้นจำนวนที่รวมกันได้เก้าก็คือเจ็ดบวกสองหรือสองบวกเจ็ดนั่นเองนะคะค่ะคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำการบ้านได้ถูกต้องทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องสถานการณ์การบวกสถานการณ์การบวกคืออะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอนะครับ วันนี้คุณครูมีไข่ไก่สี่ฟอง ลองมานับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูยังซื้อไข่ไก่มาเพิ่มอีกห้าฟอง นี่ครับ ใครบอกคุณครูได้บ้างครับ ตอนนี้ครูโอมีไข่ไก่รวมกันทั้งหมดกี่ฟองครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ จากสถานการณ์ที่คุณครูซื้อไข่ไก่มาเพิ่ม เด็กๆคิดว่าคุณครูมีไข่ไก่มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าฟองครับ ใช่แล้วล่ะครับ มากกว่าห้าฟอง ไข่ไก่ของคุณครูเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นสถานการณ์นี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับ และสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่บวกห้าเท่ากับจำนวนใดครับ เรามาช่วยกันนับหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถูกต้องแล้วครับ รวมมีไข่ไก่ทั้งหมด เก้า ฟอง ดังนั้น สี่บวกห้า เท่ากับ เก้า ครับ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การบวกกันนะครับ เด็กๆคิดว่ายังมีสถานการณ์การบวกอะไรอีกบ้างครับ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ ครับเด็กๆ ในภาพเด็กๆจะเห็นว่ามีหนังสืออยู่บนชั้นจำนวน แปด เล่ม ใบบัวหยิบหนังสือมาใส่อีก สอง เล่ม เด็กๆคิดว่าจะมีหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่า แปด เล่มครับ ใช่แล้วครับ มากกว่า แปด เล่ม หนังสือจะเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์แบบนี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับ แล้วเด็กๆคิดว่าได้คำตอบเท่าไหร่ครับ มีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร ใช่แล้วครับ เราจะนำแปดมารวมกับสอง เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกต้องแล้วครับ รวมมีหนังสือทั้งหมด สิบ เล่ม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ ครับ คราวนี้มาดูภาพต่อไปกันเลยครับ สถานการณ์ต่อไปนะครับ ในภาพมีสมุดสีฟ้า สอง เล่ม นี่นะครับ สมุดสีฟ้า และสมุดสีแดง หก เล่ม นี่เลยครับ ในภาพมีสมุดเพิ่มขึ้น แสดงว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกครับ แล้วเด็กๆรู้ไหมครับ มีสมุดรวมกันทั้งหมดกี่เล่ม เราก็จะนำสองมารวมกับหก นับไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวมมีสมุดทั้งหมด แปด เล่ม เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สอง บวก หก เท่ากับ แปด ครับ เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ คราวนี้คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดู แล้วให้เด็กทุกคนลองฝึกเล่าเรื่องจากภาพ โดยให้เป็นสถานการณ์การบวกนะครับ ไปดูภาพแรกกันเลยครับ ในภาพเด็กๆจะเห็นแก้วตาและคุณครูไพลิน ตรงกลางมีสมุดดาวเด็กดีด้วยครับ เด็กๆลองฝึกเล่าเรื่องกันเลยครับ เก่งมากๆเลยครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังคิดและเล่าเรื่องจากภาพกันสนุกแน่ๆเลย มาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูบ้างนะครับ แก้วตามีดาวเด็กดีเจ็ดดวง แก้วตาทำการบ้านและส่งตรงเวลา คุณครูให้ดาวเด็กดีเพิ่มอีกหนึ่งดวง แก้วตามีดาวเด็กดีทั้งหมดแปดดวงครับ เด็กๆช่วยคุณครูเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นี่เลยครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับ ใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยครับ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยครับ ในภาพมีเด็กสองคนคือต้นกล้าและใบบัวนะครับ ต้นกล้าถือกล่องดินสอแล้วพูดว่าไม่มีดินสอ ส่วนใบบัวยื่นดินสอให้ต้นกล้า เด็กๆลองช่วยเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกลองดูนะครับ ใครเล่าเรื่องเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ มาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูกันนะครับ ต้นกล้ามีดินสอศูนย์แท่ง ใบบัวให้ดินสอต้นกล้าหนึ่งแท่ง ต้นกล้าจะมีดินสอหนึ่งแท่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับเด็กๆ เรามาช่วยกันพร้อมกันเลยนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าดังนี้ครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับ เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เรามาทบ
อ่ากลับมาหาคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ เอาหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ อ่า นักเรียนจะเจอรูปภาพหน้าตาแบบนี้นะคะ การสร้างสถาน เอ่อ เรื่องสถานการณ์การบวกนะคะ ก็คือการเล่าเป็นเรื่องราวนั่นเอง การเขียนเล่าเป็นเรื่องราวนะคะว่า เอ่อ มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือการบวกนั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด เขาบอกว่านะคะ ดูจากรูปภาพเมื่อกี้ดูเรียนกับคุณครูโอไปแล้วเนาะ อ่ะ คราวนี้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอ่านแล้วจะเก็บเป็นให้เป็นระเบียบ อ่านแล้วจะเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ มีหนังสืออยู่บนชั้น แปด เล่ม หยิบหนังสือจัดใส่อีก สอง เล่ม มีหนังสือทั้งหมด สิบ เล่ม อ่ะ ข้อความเรื่องราวตรงนี้นะคะ ข้อความเรื่องราวตรงนี้เรียกว่าสถานการณ์การบวก ดังนั้นหมายความว่าการเขียนสถานการณ์การบวกก็คือการเขียนเล่าเป็นเรื่องราวนั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนดู ภาพถัดมาค่ะ หน้า เก้าสิบแปด นะคะ ดูภาพถัดมา เห็นจากรูปภาพ รูปภาพมีอะไรบ้างคะ อ่า มีเก้าอี้ ใช่ไหม มีเก้าอี้กี่ตัวนะคะ เมื่อเขียนเป็นสถานการณ์การบวกได้ว่านะคะ เขียนเป็นสถานการณ์การบวกเขียนได้ว่า มีเก้าอี้อยู่หกตัว ยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว มีเก้าอี้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ข้อความด้านล่างตรงนี้เรียกว่าสถานการณ์การบวกนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาเล่าเรื่องจากภาพกันนะคะ ภาพแรกเมื่อกี้คุณครูโอสอนไปแล้วนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ เราจะเขียนสถานการณ์การบวกได้ว่าอย่างไรนะคะ มีหนังสืออยู่ มีสมุดสีฟ้าสองเล่ม สมุดสีแดงหกเล่ม มีสมุดรวมทั้งหมดแปดเล่มนะคะ นักเรียนสามารถเขียนเล่าเรื่องแตกต่างจากของคุณครูก็ได้นะคะ โดยอิงจากรูปภาพนะคะ โดยอิงจากรูปภาพที่เขากำหนดให้นะคะ นักเรียนอาจอาจจะเปลี่ยนเป็น แก้วมีสมุดสีฟ้าสองเล่ม ชมพู่ให้สมุดสีแดงเพิ่มอีกหกเล่ม ดังนั้นแก้วมีสมุดรวมทั้งหมดแปดเล่มประมาณนี้นะคะอ่ะคราวนี้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ เก้าสิบเก้า ดูจากรูปภาพสิคะ เมื่อกี้คุณครูโอแต่งว่าอย่างไรลูก คุณครูโอแต่งสถานการณ์การบวกได้ว่าอ่ะแก้วตาสะสมดาวเด็กดีได้แล้วเจ็ดดวง วันนี้คุณครูให้เพิ่มอีกหนึ่งดวง แก้วตาจึงมีดาวเด็กดีเป็นแปดดวงนะคะอ่ะข้อความข้อความตรงนี้คือสถานการณ์การบวกนะคะ อ่ะคราวนี้ ดูจากรูปภาพนี้สิคะ นักเรียนคิดว่าจะสร้างสถานการณ์เขียนสถานการณ์การบวกได้ว่าอย่างไรอ่ะคุณครูให้เวลาคิด อ่ะเฉลยนะคะ ต้นกล้าไม่มีดินสอในกล่องดินสอ ใบบัวใจดีให้ดินสอต้นกล้าหนึ่งแท่ง ต้นกล้าจึงมีดินสอใช้หนึ่งแท่งนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่ะนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่หกสิบสาม เปิดไปหน้าที่หกสิบสามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ ค่ะ เขาบอกว่า เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่เป็นสถานการณ์การบวก เขาให้ทำอะไรคะ ให้เราเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสถานการณ์การบวก โดยดูจากอะไรลูก ดูจากรูปภาพที่เขากำหนดให้นั่นเอง ในรูปภาพนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปแมวนะคะ แมวมีกี่ตัวลูก แมวสีขาวมีทั้งหมดสามตัว แล้วมีแมวสีอะไรอีกคะ แมวสีอะไรคะ แมวสี สีดำมีทั้งหมดกี่ตัวลูก สองตัวนะคะ สองตัว อ่ะ จากข้อความที่เขากำหนดให้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนดู อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอขยับรูปนิดนึง อ่ะ คุณครูมาต่อนะคะ จากข้อแรกนะคะ จากข้อแรกเขาบอกว่า มีแมวสามตัว แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัว นักเรียนดูจากรูปภาพ ดูจากรูปภาพ นักเรียนคิดว่า ข้อความนี้เป็นสถานการณ์การบวกตรงกับรูปภาพไหมคะ อ่า มีแมวสามตัว จริงไหมคะ แมวสีขาวสามตัว แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว นี่ นี่คือแม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัว รวมมีแมวทั้งหมดห้าตัว ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง แสดงว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า เขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยม อ่า นักเรียนดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง มีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัว จริงไหมคะ อ่า นักเรียนดูทีละตอนนะคะ อ่า ตอนแรกเขาบอก มีแมวตัวใหญ่สามตัว อ่า แมวสีขาวตัวใหญ่กว่าสี สีดำหรือสีน้ำตาลไหมคะ ใหญ่กว่านะคะ แสดงว่ามีแมวตัวใหญ่สามตัวถูกต้อง ต่อมาดู แมวตัวเล็กสองตัว อ่า แมวตรงนี้ตัวเล็กสองตัวถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง อ่ะ เขาบอกอีกว่า มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวใหญ่มีสาม ตัวเล็กมีสอง แสดงว่าตัวใหญ่มากกว่าหนึ่งตัวถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง แสดงว่านักเรียนต้อง ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ใส่เครื่องหมายถูก อ่ะ ต่อมา ต่อมานะคะ เขาบอกว่า มีแมวสีขาวสามตัว มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว มีแมวทั้งหมดห้าตัว ถูกต้องไหมคะ แมวสีขาวสามตัว สีน้ำตาลสองตัว มีแมวทั้งหมดห้าตัว แสดงว่าถูกต้อง อ่านักเรียนใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมา ต่อมา ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่ามีแมวตัวใหญ่สามตัว ตัวใหญ่สามตัวถูกต้องไหม ถูกนะคะ แมวตัวเล็กสองตัว แมวตัวเล็กสองตัว อ่ะ รวมมีแมวห้าตัว รวมมีแมวห้าตัว คือจำนวนทั้งหมด แมวทั้งหมดห้าตัวถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแสดงว่าใส่เครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมา ข้อถัดมานะคะ เขาบอกว่ามีแมวตัวใหญ่สามตัว แมวตัวเล็กสองตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่หนึ่งตัว จริงไหมคะ แมวตัวใหญ่มีสาม ตัวเล็กมีสอง แล้วเขายังบอกอีกว่ามีแมวตัวเล็กน้อยกว่าตัวใหญ่หนึ่งตัว ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง แสดงว่าใส่เครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมา เขาบอกว่า มีแมวสีขาวสามตัว แมวสีน้ำตาลสองตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว ถูกต้องไหมคะ แมวสีขาวมีสาม สีน้ำตาลมีสอง และเขาบอกว่าแมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาวหนึ่งตัว ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องดังนั้นใส่เครื่องหมายถูกนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านหนึ่งหน้านะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่หกสิบสี่ เปิดไปหน้าหกสิบสี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ อ่า เขาบอกว่าเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก อ่า ให้เล่าเรื่องจากรูปภาพ โดยดูจากรูปภาพที่เขากำหนดให้แล้วเขียนเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ ซึ่งคุณครูเข้าใจว่านักเรียนอยู่ในระดับชั้นป หนึ่ง อาจจะยังเขียน เขียนไม่ถูกใช่ไหมคะ เขียนเป็นคำไม่ถูก เป็นประโยคไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีประโยคตัวอย่างมาให้สองตัวตัวเลือกสองประโยคนะคะ ให้นักเรียนลอกประโยคที่ถูกต้องลงไปในแบบฝึกหัด เข้าใจไหมคะ เลือกประโยคที่ถูกต้องลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะดูข้อแรก ดูข้อแรกนะคะ ดูจากรูปภาพนะลูกนะ อ่ะ ข้อแรก ประโยคแรกนะคะ คุณครูเขียนว่า มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน และเด็กผู้ชายสี่คน มีเด็กรวมทั้งหมดห้าคน นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ ถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกต้องให้ลอกประโยคนี้ลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมาดูช้อยที่สอง มีเด็กผู้ชายหนึ่งคน และเด็กผู้หญิงห้าคน มีเด็กผู้หญิงน้อยกว่าเด็กผู้ชาย ดูจากรูปภาพตรงไหมคะ ถ้าคิดว่าข้อนี้ถูก ให้นักเรียนลอกประโยคนี้ลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดมา ดูข้อถัดมา เป็นรูปอะไรคะ รูปรถ รถมีกี่ประเภท สองประเภทคือรถกระบะและรถเก๋งนั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูมีประโยคตัวอย่างมาให้ สองประโยค นักเรียนเลือกตอบให้ถูกนะคะ อ่ะ ประโยคแรกนะคะ มีรถกระบะสามคัน และมีรถเก๋งสี่คัน มีรถกระบะมากกว่ารถเก๋ง ถูกต้องไหม อ่า ถ้าถูกให้นักเรียนลอกประโยคนี้ลงไปในแบบฝึกหัด อ่า ดูข้อถัดมานะคะ ช้อยถัดมาคือ มีรถกระบะสามคัน และมีรถเก๋งสี่คัน มีรถรวมทั้งหมด เจ็ดคันนะคะ เจ็ดคัน ตรงนี้คุณครูลืมไหมหันอากาศ รบกวนนักเรียนเติมไปนิดนึงนะคะ คุณครูพิมพ์ตกนะ อ่า ถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกให้นักเรียนลอกข้อนี้ลงไปในแบบฝึกหัดเลยค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องสถานการณ์การบวกนะคะ ซึ่งเป็นการเขียนเรื่องราวที่เกี่ยวกับการบวกนั่นเองนะคะ ก็ฝากนักเรียนไปทบทวนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ